เราก็มาใส่ปุ๋ยข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ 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 โอ้ย มดกัด มดกัด ฝนตกมีน้ำ เราก็รีบใส่ปุ๋ย น้ำเจียงหัวข้าว โอ้ย มดกัด โอ้ย หอบ อันนี้มีแต่ข้าว มีแต่ข้าว อันนี้หว่านทีหลัง บรรยากาศอยู่นา บรรยากาศอยู่ทุ่งนา มีเมฆลอยฝน ถั่วกำลังออกฝัก ต้นมะม่วง เขียบ เปมาผูกนอนดูปลา มีผักชีลาวด้วย ฝนตกไม่มีงาน จอด จอดนอนสิครับ จอดนอน สอนติดเครื่องล้อแล้ว เอา โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้บ่าวเสียปุ๋ย